ผู้ว่ากทมอย่างผู้ว่าอัศวินได้โพสต์ข้อความใน Facebook เมื่อวานนี้ว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะปรับปรุงสวนลุมนะครับเมื่อครบรอบ100 ปีการเข้าสู่สวนสาธารณะระดับโลกครับ โดยในเพจ Facebook ของผู้ว่าอัศวินที่ตอนนี้แม่เร่งโชว์ผลงานเหลือเกินนะครับท่านก็บอกว่าเมืองที่มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่จะสามารถบอกได้ถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของคนเมืองแล้วก็มีในหลายๆประเทศเช่นเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กไฮพาร์คในลอนดอน Garden by the Bay ในสิงคโปร์ที่รู้จักกันทั่วโลกประเทศไทยถ้าจะพูดถึงที่แรกทุกคนก็จะต้องพูดถึงสวนลุมพินีสวนสาธารณะแห่งแรกของไทยที่มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้เป็นสวนพฤกษชาติซึ่งกำลังจะเข้าสู่การครบรอบ100 ปีในปีพ.ศ. 2568 หรือ 3 ปีหลังจากนี้นะครับดังนั้น ถ้าจะทำให้สวนลุมเป็นสวนสาธารณะที่ติดอันดับโลกที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางเมืองใหญ่ ก็จะต้องมีการปรับปรุงพื้นที่สีเขียวกว่า360 ไร่ จริงๆมันก็มีทั้งเส้นทางออกกำลังกายเส้นทางวิ่งปั่นจักรยาน
ไปถีบเรือ
นะครับปั่นเรืออยู่แล้วแล้วก็ยังมีสะพานเชื่อมต่อไปยังสวนเบญจกิติอีกด้วยเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนบอกเป็นเส้นทางลับแต่ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้วมันเชื่อมนะครับตัดด้านหลังไปยังสวนอื่นด้วยตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครครับเขามีแผนจะปรับปรุงสวนสาธารณะที่มีคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์สวนลุม100 ปีให้เป็นสวนสาธารณะระดับโลกแล้วก็มีแผนงานรายละเอียดออกมาเยอะแยะมากมายใครที่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปหาอ่านเอาได้
อยากรู้โถมีคร่าวๆไหมอยากรู้เพราะว่า
จริงๆมีหลายอย่างเลยนะครับก็อาจจะมีการปรับเรื่องของตัวดอกไม้พืชพันธุ์มาใส่
ชอบ อ๋อ
มีปรับเส้นทางลานออกกำลังกายเป็นลานที่จะให้คนมานั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อดูสมมติอีกหน่อยจัดการแสดงกลางแจ้งแบบนี้
อืม
ส่วนที่แบบใหญ่ๆเนี่ยมันสามารถจัดงานดนตรีเนี่ยปรับฮะหลายอย่าง
ปกติเนี่ยคือสวนลุมเนี่ยเป็นที่ที่วันหยุดพักผ่อนเนี่ยมันดีดีที่สุดแล้วนะในกรุงเทพอะสำหรับดิฉันเองนะเนี่ยชอบนะ
ครับนี่ไงเห็นไหม ปรับปรุงกลับไปภาพเมื่อกี้หน่อยฮะ
สดชื่นอยู่กลางเมืองอะ
ปรับปรุงพื้นที่กลับไปภาพก่อนหน้านี้นิดนึงครับทีมงาน
ปรับปรุงขอบน้ำเพื่อใช้ประโยชน์
อันนี้ นี่ปรับปรุงพื้นที่ลานบันเทิงเพื่อกิจกรรมระดับเมืองรองรับผู้ใช้งานได้กว่า 25,000 คน
อ๋อเข้าใจละช่วงนี้ปรับปรุงไว้ก่อนเผื่อโควิดจบ
ครับอีกหน่อยจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งที่สวนลุมได้แบบนี้เห็นไหม
คนก็คงจะมา เพราะว่าจริงๆเขาก็มีดนตรีบ้างถูกไหมคะ
ใช่ครับนะ
ลำไทเก๊กมี
ครับผมอันนั้นมีอยู่แล้ว
<laughs> มี